สวัสดีครับ วันนี้มีรถมา นำเสนอครับ เป็นรุ่น หกหกสี่ศูนย์ ครับ คาหน้าคาราโร่ครับ เพิ่งเข้าใหม่ คันนี้สวยครับ ชุดด้านหน้าสวยครับ แข็งดีครับ สภาพ ใหม่ๆเลยครับ ยังใหม่อยู่เลยครับ เดิมทีคันนี้เป็นเก่านอกนะครับ ออกจากนอกมานะครับ ยางก็ สี่เส้นก็สภาพดีครับ ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ยาง ยางหน้าก็ประมาณ ประมาณเกือบ เกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ยางหน้า ยางหลังก็ประมาณ เจ็ด เจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็ยางดีสี่เส้นครับ เนื้อตัวแห้งดีนะครับ สวย อุปกรณ์ ผาน ซี เอ็ม ที ครับ เป็นผานเจ็ดครับ ผานเจ็ดรุ่นห้าน็อตครับ ตัวนี้ รถเดิมๆนะครับคันนี้ เนื้อตัวสีเดิมครับ เนื้อตัว แต่ชุดฝาครอบน่าจะทำสีมาแล้ว ก็สะโพกซ้ายขวาก็สวยครับ หูสะโพก หูสะโพกสวย แขนยกแขน ซ้ายขวา แขนยกก็โอเคครับ จะมีแขนซ้ายมีเมนรอยนิดหน่อย แต่แข้งขวาก็สวยครับ ก็ตามสภาพครับ คันนี้ก็สภาพพร้อมใช้งานนะครับ เดี๋ยวจะมีเก็บรายละเอียดให้นิดหน่อยครับ ก็เก็บรั่วซึมเป็นที่จุดที่ที่ซึม แล้วก็ เอ่อ จะตัด ตัดท่อนเปลี่ยนคลัตช์ให้ใหม่นะครับ ตัวนี้รู้สึกว่าคลัตช์จะ เอ่อ เลียนิดหน่อยครับ รู้สึกว่าคลัตช์จะลื่น น่าจะลื่นอยู่ น่าจะหมดหรือเปล่า เดี๋ยวจะถือตัดท่อนคลัตช์ดูให้ครับ เช็คให้ สวยครับ เนื้อตัวสวย ปั๊มขาวใหม่ครับคันนี้ แพ็กวาล์วก็ใหม่นะครับ สมองกลใหม่ ครับ แพ็กวาล์วใหม่นะครับ ของใหม่ เฉพาะแพ็กวาล์วนี่ก็น่าจะหมื่นกลางๆครับ ของใหม่ ปั๊มขาวไดนาเมติกครับ ของใหม่ เปลี่ยนมาไม่นานครับ ชุดคานล่างคานดันสวยครับ สภาพ สวยครับไม่ช้ำครับ เดิมๆคานหน้าก็โอเคครับ สภาพดี เครื่องก็นิ่มดีครับคันนี้ ชุดบังโคลนชุดฝาครอบทรงดีหมดครับ ยางก็เกือบใหม่ครับยาง ก็ยังประมาณ เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ครับยาง ข้างในก็เดิมๆครับกองแห้ง ข้างในกองกองเปียกข้างนอกนะครับ ตัวนี้จะเป็นรถเก่านอกมาครับคันนี้ ก็ถือว่าสภาพดีอยู่ครับ เครื่องนิ่มนะครับคันนี้ เครื่องดีเลยครับคันนี้พร้อมใช้งานนะครับ ก็เราเราลงขายตามสภาพนะครับ เผื่อลูกค้าต้องการใช้รถทันทีเรามีรถนำเสนอครับคันนี้ พร้อมใช้งานนะครับ เก็บรายละเอียดให้นิดหน่อยครับ ก็มีเช็คคานหน้าเปลี่ยนซีลให้ครับ ปรับถ้วยรับน้ำหนักครับ ปรับลูกปืนรับน้ำหนักใหม่ให้แน่นครับ แล้วก็ตัดท่อนเปลี่ยนคลัตช์ให้ใหม่ครับ เก็บรั่วซึมให้นิดหน่อยครับ ประมาณนี้สภาพ โดยรวมก็ถือว่าใช้ได้แล้วครับ คันนี้เขาตัด เขาใส่เป็นกระปุก power มา เพราะว่าเขาตัด เขาตัดสายจากปั๊มขาวมาเข้ามอเตอร์นะครับ เพราะว่าตัวนั้นจะไม่ได้ใช้ก็เลยใช้หางยกปั๊ม ใช้ปั๊มยกหางอย่างเดียวครับตัวนี้ ระบบพวงมาลัยก็แยกมาอยู่มาอยู่กระปุก power จริงๆใช้จะต่อเข้าระบบเดิมก็ได้ครับ แต่ว่าเขาต่อมาแบบนี้ก็ไม่เป็นไร ถ้าลูกค้าอยากได้เดิมๆก็ไปต่อสายปั๊มขาวเข้ามอเตอร์แค่นั้นเองครับ มอเตอร์พวงมาลัยตัวนี้ก็ไม่ต้องใช้ แต่ว่าตัวนี้แยกออกมามันก็จะ ก็จะใช้คนระบบระบบเลยก็โอเคอยู่ครับ พวงมาลัยก็เบาปกติพวกดุมหน้ากระทะล้อก็สวยหมดเลยครับ เปลี่ยนมีข้างละสองตัวครับ เครื่องแห้งดีนะครับคันนี้ เครื่องนิ่มด้วย คันหน้าก็เดิมๆครับไม่ช้ำครับ เบาะใหม่ครับ หลังคาไฟเบอร์ครับ ยางก็เหลือเยอะพอสมควรครับยาง ใช้ได้อีกหลายปีอยู่ครับ คันนี้ก็มีกระบอกช่วยยกด้วยนะครับคันนี้ติดมา เป็นกระบอกช่วยยกของนอกครับ พร้อมหน้าเป็น ก็เดี๋ยวเก็บรั่วซึมให้ครับ ดูรวมแล้วคันนี้ถือว่าแห้งนะครับ ไม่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 ค่อยรั่วซึมเท่าไหร่ ก็ลูกค้าไปก็ใช้งานได้เลย สวยครับคันนี้ ใครได้ไปก็น่าจะ เอ่อไม่ไม่ไม่เสียดายนะครับไม่ได้รถถูกใจอยู่ ก็เดี๋ยวราคาก็ตัวนี้ก็ตามสภาพนะครับถ้าขายตามสภาพก็ อยู่หกแสน เอ่อ เจ็ดหมื่นบาทนะครับหกแสนเจ็ดหมื่นบาทพร้อมเล่มทะเบียนนะครับคันนี้ ตัดท่อนเปลี่ยนคลัตช์ให้ครับเช็คเก็บรั่วซึมตามจุดให้แล้วก็ ขายเลยครับสภาพนี้ราคานี้ หรือลูกค้าต้องการให้ทำชุดสีบน ชุดสีด้านบนฝาครอบก็ ทำให้ได้ครับก็เพิ่มส่วนต่างกันไป หรือจะทำทั้งคันบิวทั้งคันเลยก็ได้ครับ ทำสีทั้งคันก็ได้ครับคุยกันได้เก็บรายละเอียดให้ ถือว่าไม่มากมายครับ เพิ่มเติมนิดหน่อยก็ได้รถ สวยแล้วครับ ด้านหน้าก็ใบมีดก็เหลือเยอะครับ ไม่มีชะลุนะครับแผ่นไม้ด้านหน้า ชุดคานก็สวยมากเลยคาน คานด้านหน้าสวยมากครับกระบอกไม่มีซึมนะครับกระบอก อาจจะมีซึมตรงสายกระปุก power เฉยๆครับเดี๋ยวเก็บให้ เดี๋ยวจะให้ฟังเสียงเครื่องครับ พวงมาลัยเบานะครับ ล้อข้างนี้ก็ไม่ไม่ซึมนะครับมันจะมีซึมข้างขวาเป็นคราบหน่อยไอ้ข้างซ้ายเป็นคราบหน่อยครับตัวนี้ เราเก็บรายละเอียดให้ครับ ก็ให้ดูสภาพเดิมๆก่อนครับมันไม่ได้ไม่ได้ล้างครับจะไม่ได้ล้างมาแห้งๆอย่างนี้เลยครับ เดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังครับ อาจจะมีอากาศเข้านิดหน่อยครับ ต้องไล่อากาศใหม่แต่เครื่องนิ่มดีมาก เครื่องเครื่องก็ไม่ไม่หลวมนะครับเครื่อง ใช้ได้อีกสักพักครับ เครื่องนิ่มดีมาก เครื่องนิ่มดีมากครับ แข่งว่าวใหม่นะครับ หางลงเร็วครับขึ้นเร็ว ระบบไฮดรอลิกดีมากครับ รถไม่มีดับเครื่องไม่มีร่วงนะครับ เดี๋ยวให้ดูหางครับ หางขึ้นเร็วนะครับ ไม่ต้องเร่งนะครับ ไฮดรอลิกดีมากครับคันนี้ เดี๋ยวจะดับเครื่องให้ดูครับ ไม่มีลั่นนะครับ ยกอยู่เลยครับ ก็อาจจะมีตัดท่อนเปลี่ยนคลัตช์ให้ใหม่ครับ แล้วก็ดูพวกลูกปืนคลัตช์ให้ ก็อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรครับ เก็บดูซึมนิดหน่อย ใช้งานได้เลยครับคันนี้ ยกอยู่เลยนะครับ ไม่ลั่นนะครับ แน่นดีมาก เครื่องก็นิ่มนะครับ เครื่อง ด้านหน้าก็อยู่เลยครับ ไม่ร่วง รถสภาพนี้ก็พร้อมใช้งานนะครับ เก็บรายละเอียดให้นิดหน่อยก็เอาไปลงงานได้เลย โอเคครับ เดี๋ยวถ้าลูกค้าสนใจก็สอบถามเข้ามาได้ครับ เบอร์ ศูนย์แปดเก้า ครับ เจ็ดสองศูนย์ศูนย์ เก้าสี่สาม ครับ อีกรอบนะครับ เบอร์ ศูนย์แปดเก้า เจ็ดสองศูนย์ศูนย์ เก้าสี่สาม ครับ เบอร์ เดี๋ยวจะลงไว้หน้าคลิปครับ ก็สอบถามเข้ามาเข้ามาได้ครับ ตอนนี้ก็มีว่างอยู่ หลายคันอยู่ครับ หกหกสี่ศูนย์ มีอยู่ เอ่อ จองไปแล้วสามคันครับ ติดจองไปแล้วสาม เหลืออีกสามคันครับ ยังว่างอยู่ เป็นคันคารา อ่า คันคาราโร่สองคันครับ แล้วก็คันนิวหนึ่งคัน ก็เดี๋ยวจะลงให้ดูครับว่าอีกคันนิวอีกตัวหนึ่งเป็นยังไงสภาพ ที่ ที่เคยลงก่อนหน้านี้นะครับ เพราะว่าเอาเข้า เข้าร้านมาแล้ว เอามาลองแล้วก็ถือว่าดีอยู่ครับ ระบบดีใช้งานได้เลยเหมือนกันอีกคันนั้นอีกคันหนึ่ง ก็มีสองคันครับให้เลือก สองคันนิว คันคาราโร่อีกคันหนึ่ง แล้วแต่ความชอบของลูกค้าครับว่าเอาแบบไหน โอเคครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ